ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้พามากินเพื่อนๆ กินขนมจีนซาวน้ำปลาแดกนะคะ ต้มขนมจีนไปก่อนค่ะ ตอนนี้เราใช้เป็นขนมจีนแห้ง เพื่อมันจะได้อร่อยนะคะ ระหว่างที่รอต้มขนมจีนเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมารอ เดี๋ยวต้มขนมจีนให้สุกก่อน ขนมจีนแห้ง ต้องไปสักพักนะคะ ค่ะหลังจากเราต้มขนมจีนนะคะเนาะ อันนี้ก็น่าจะสุกแล้วค่ะ เพื่อนๆดูคะ ขนมจีนหรือก๋วยจั๊บเนาะ <laughs> ทำไมเส้นเป็นอย่างเงี้ยเนาะ เพิ่งซื้อมาครั้งแรกนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่น้ำเย็นเนาะ ใส่น้ำไม่ใช่น้ำเย็นนะ น้ำธรรมดาเนาะ มาใส่น้ำ แล้วเราก็จะมาจับเป็นเส้นๆเนาะ แล้วเราก็จะกินกับปลาร้าซาว ปลาร้าซาว ปลาร้าซาวน้ำข้าวปุ้นอย่างเขาเอิ้นปลาแดก อันข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดกเนาะค่ะเนาะข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดก เดี๋ยวทำมาดูกัน เรามาจับเส้นขนมจีน จับเส้นขนมจีนก่อน ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆ มาต้มปลาแดกซาว น้ำปลาแดกซาว มีกระชาย หอมนะคะ หอมแดง ตะไคร้ ข่า ใบมะกรูด ใส่ป้าย แล้วก็เติมรสดีไปค่ะ รสดีไปหน่อยนึง เกลือนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ น้ำปลาแดกซาวเดี๋ยวเรามาคนค่ะ คนเสียงแก๊สนะคะ น้ำปลาแดกซาว มีพริกก็ทุบพริกใส่ไปก็ได้นะคะ แต่อันนี้เราจะใส่พริกป่นตอนเราไอ้นี่เนาะ หรือบางท่านก็ใส่พริกป่นไปเลย หาพริกป่นไม่เจอนะคะ ใส่พริกป่นไปเลยก็ได้นะคะ นี่แหละค่ะ แล้วก็เติมอีกตอนเรากินเด้อ พริกป่นกับผงนัว ใส่ตอนเรากินอีกทีนึง เนี่ยค่ะ น้ำปลาแดกซาว เดือดแล้วค่ะ น้ำปลาแดกซาวค่ะ อ้าว ปิดแก๊สค่ะ ปิดแก๊สนะคะ เราก็ตักใส่เลยค่ะ เนาะ ปิดแก๊สเสร็จเนี่ย ตักใส่เลย นี่นะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆ ตักราดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ตักราดไปเลย หอม หอม หอมกระชาย หอมข่านะคะ เนี่ยค่ะ หอมเนี่ย มันจะมี อุ้ย หอมน่ากินมาก อุ้ย ร้อน นะคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ มาเติมพริกป่นนะคะ ชอบเผ็ดก็เติมไปค่ะ เพื่อนๆ ตามด้วยผงนัว ชอบก็ใส่ไปนะคะ แค่นี้แหละค่ะ เนี่ยค่ะ อร่อยนะคะ กินกับผักค่ะ เพื่อนๆ นะคะ กินกับผักแก้มเนี่ยค่ะ อืม อร่อยมากเลยค่ะ เพื่อนๆ นะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ